ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่ที่เราจะพาไปชมกันนะคะ นั่นก็คือตลาดนัดวันศุกร์ของเรานั่นเองค่ะ
เย้
เจอคุณกล้วยนะคะ วันนี้คุณกล้วยซื้ออะไรคะ โอ้โหถุงละกี่บาทคะ
3 ถุง 50
3 ถุง 50นี่นะคะก็คือแคบหมูที่คุณกล้วยซื้อนะคะ นี่มีความกรอบมันมากเลยค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เนี่ยรีวิวร้านเลยค่ะ
นี่ค่ะ ไปค่ะซื้อปลาเขย่า
ค่ะวันนี้นะคะเราก็เจอร้านทีเด็ดของน้องๆนะคะที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาเข้าไปชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไหนคะขายอะไรเอ่ย
ปลาเขย่า
โซเนี่ยอันนี้อร่อยฉันกินดีละให้เออซื้อไปอยู่
อันนี้นะคะก็คือปลาเขย่ารสแซ่บค่ะนี่
ซื้ออยากซื้อกำ
จะมีรสชีสลาบอีสานแล้วก็แบบ
ของซ้
ตอนนี้นะคะเราก็มาอุดหนุนน้องๆกันนะคะ ที่ขายขนมขายปลาเขย่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ แบบเป็นเอกลักษณ์
ขอดูขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
ของปลาเลยค่ะ
อย่าใกล้เกินค่ะมันไม่โฟกัส
โอ้โห มีความกรอบค่ะ
เอ้ยเลิศ
เดี๋ยวเราจะชิมเลยนะคะ
อร่อยมาก
เลยค่ะ พี่จะปิ๊กกินไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ อร่อยมากเลยค่ะ มีความกรอบมันทุกอย่างเลยค่ะ มาอุดหนุนน้องๆกันเยอะๆนะคะ
ตอนนี้เราก็เดินมาจนจบตลาดนัดวันศุกร์แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปกินที่อาหารที่เราซื้อมาเนี่ยที่ตรงไหน
ทะเลสาบดอยเต่า